เปิดเกมเลยน้องเปิดเกมเลย
เอาละครับผู้ชนะครับ
เพชรธงชัย
เพชรธงชัยนะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็โอเคครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาพันยางออกก่อนนะครับ
เอาฟันปลอมออก
โอ้วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
นะครับ
โชว์ฟอร์มได้สวยงามเลยนะครับ
อ่ะในรอบในรอบหนึ่งปีอ่ะห้ายกหมดไหมหมดไหม
ฮะ
ก็
ไม่เหลือ
นิดๆเพราะว่าคู่ต่อยก็ไม่ได้เร่งมาก
เหรอ
แต่ยกห้ามีผู้ว่ามีเสียว
มา
โดนหมัดไอ้สามหมัดแล้วเป็นไงบ้างหนักไหม
ยัง ยังคุมไม่ดียังคุมไม่ดี
ยังกูไม่ดี
เออยังคงไม่ดี
ยังหลวมๆอยู่อะนะ
ตรงนี้ต้องไปแก้ไขใช่ไหมแรกๆเป็นไงบ้างแรกๆอาวุธเราที่ได้
ก็คิดว่าสู้ได้ครับ
อ่า
เพราะว่าเนื้อตัวร่างกายน่าจะดีกว่า
อ่า สภาพร่างกายตอนนี้คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นคิดว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
สักแปดสิบแปดสิบห้า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หยุดไปกี่เดือน
มวยห้ายกหยุดไปปีนึงครับ
ปีหนึ่งเลย โอ้พี่เคปีหนึ่ง
ก็ไปต่อย
ปีปีหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ
ใจไฟท์แล้วก็มาต่อยอาร์บีเอฟ
อ๋ออันเวสอันเวสนี่ไปพลาดท่า
แพ้หนึ่งล้านเล็ก
นัด นัดตัดเชือกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวถามตรงเลยนะว่าคาใจไหม
ก็คาใจครับถ้าวันนั้นห้ายกผมยังมั่นใจในตัวเองว่าผมยังกลับมาได้
อ๋อ แต่อันนั้นคือสามยก
ใช่ พอโดนพอโดนนับปุ๊บก็เกมเปลี่ยน
ถ้าเกิดเจอกัน ถ้าเกิดเจอกันเนี่ย เราขอสามหรือห้ายก สมมุติว่าโปรโมเตอร์เขาจะจัดได้หมดได้หมด
ก็ได้หมดครับ ได้หมดขอขอแค่ไม่ไม่ไปพลาดไปโดนพี่เขาก่อน
อ๋อวันนั้นไม่พลาดเลยนะ
พลาดโดนศอกข้างหลังดูไม่ทัน
เออวันนั้น วันนั้นจังหวะที่โดนนะ โอ้โห
ที่นี่เป็นไงวันนี้ที่นี่เป็นไงบ้างที่นี่ที่นี่
ก็โอเคครับบรรยากาศ
ไอ้ไอ้ศิวกรมาเป็นไงบ้าง
เขามาไม่ดีนะ
ก็
ดูว่าอ่อนอ่อนไหมอ่อนไหมเวลาจับล็อกคอแล้วนี่
น้ำหนัก
ก็รู้จักกันครับก็
อ๋อ
ก็เต็มที่กันแล้วนะ
ขึ้นไปในความเป็นเพื่อนเนี่ย ตัดออกไปเลยใช่ไหม
ครับต้องมืออาชีพครับ
ต้องอาชีพก็คือต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะนะ
ใช่ครับ
น้ำน้ำหนักดีสุดเท่าไหร่ร้อยสี่สอง
อ่า
ร้อยสิบสองต่อยได้ถ้าร้อยสี่สิบชักก่อนวันหนึ่งแล้วก็ต่อยเหมือนอารา
อ่า
อ๋อร้อยสี่สองจุดร้อยสี่สองนี่
บิเวสได้
หลังเกม
ในกลุ่มพลังใหม่น่าจะมีเยอะนะ
เนี่ยก็ถือว่ากลับมาเป็นเป็นตัวยืนในรุ่นนี้ได้แล้ว
ใช่ไหม เอาละเอาละเอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
อ้าวฝาก
ก็ขอบคุณพี่ตั้ม
อ่า อ่า
ขอบคุณครูอีท
อ่า
ขอบคุณ staff trainer ทุกคนแล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ครับ
ครับ
เฉยสมหมายแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ทุกคนครับ
อาชีพเท่าไหร่มีไหมจากนายหัว
น่าจะพี่หนึ่งชัยวัฒน์ก่อนชกหนึ่งหมื่นครับ
อ่าหนึ่งหมื่นบาทนะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
บอกพี่น้องชาวสุราษฎร์หน่อย เอาพูดภาษาใต้หน่อย
ครับก็วันนี้ก็คุณทุกกำลังใจครับเป็นต้องมาวันนี้ก็ประทับกันมาเรื่อยครับ
เอาละครับเด็กสุราษฎร์ครับทำสำเร็จนะครับ เด็กสุราษฎร์โอเคนะฮะยินดีด้วยดีด้วย
โอเค